สวัสดีค่ะเด็กๆเด็กๆคะกิจกรรมนี้คือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะเด็กๆและวันนี้ครูเมียวเตรียมเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมกันด้วยค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ คุณครูเตรียมไว้ให้ถ้าอย่างไรในสัปดาห์ต่อๆไปคุณครูจะหาเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมกันนะคะสัปดาห์นี้หมดเวลาเพียงเท่านี้ค่ะดเด็กๆพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ